เห็นไหม หอยลายลงไป ลงไป ไอ้หนู สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมณเด่นนะครับ ก็จะมาปรุงทำกันตรงนี้นะครับ กินสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือมาม่าเกาหลีรสหม่าล่าเผ็ด มากนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เผ็ดนั่นแหละ ผมจะมามาในสองห่อนะครับ มาพร้อมกับหอยลายนะครับ แล้วก็ สองห่อนี้นะครับ ห่อละห้าร้อยเจ็ดสิบแคลอรี่นะครับ เริ่มลุยกันเลยนะครับ ดูปลาป๋องชัดๆนะครับ กะน้ำให้พอดีนะครับ จะได้ไม่ต้องเบิร์นออก สำหรับสองห่อ ประมาณนี้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับ เราจะใส่ มาม่าลงไปเลยนะครับ ก็กินในหม้อเลยนะครับ วันนี้ ห่อมันใหญ่มากๆเลยนะครับ ก็จะได้มา ในซองมันจะมีน้ำเผ็ดของเขานะครับ มาถุงหนึ่ง แล้วก็จะมีพวกสาหร่าย พวก ผักต่างๆของเขาโรยหน้านะครับ สองห่อ ก็จะจุกนะครับ สองห่อนี่จุกสำหรับผมจุกเลย ไอ้จุกมาเลยนะ ไอ้จุก ลูกยัมมี่มากเลย ยอดยอด อยากกินละสิ หอยลาย เห็นไหม หอยลายลงไป ลงไป ไอ้หนู เราจะทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ อู้หอมมากเลย สูตรใหม่ รสหมาบ้าหอยลาย หอยลายนัวนัว ดูดิ อืม มากินกันครับ มาม่าเกาหลีรสหมาล่าใส่หอยลายสองกระป๋อง อืม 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 อืม